สวัสดีจ้าปารุงวสุขสุคนนะจ้ามันมีกะฮ้อนหลายแรงเลยพระมงแรงก็ยังฮ้อนคือเก่าอยู่ทำงานเสีอยวไปนอกกับนี่นาะเสียไปซื้อเครื่องโูกโระปทำอะไรเีไปซื้อเครื่องเขาเขาอัน,นหอกน้องนัดเครื่องแบบกระจุกกระจิกขนะที่น้่งสีพากันไปหลิงไปอย่างหลิงเค็มขค้งเลยแรงที่น้อเออคนออกกำลังกายกับลาย ห่อนโมห่อนแหงเลยใส่เสื้อกี๊ขาวเลยดำดๆผูกกล่องกะอัดหัวปานหัวเฮือดองนั้นเนาะโผล่ๆมันหนักอัดคูเฝ้าบ้านนะอนี่นะขาสุบักใหญ่แพ้เป่นี่นะพิดหนาวิษตาเลยเป็นอะไร ไอ่าแท่งคองเนะพี่น้องทางกระไายสร็จรองรัดกระลงทับย์สนเนละยโคตรจืดเลยนี่อ่ะพี่นะ้าพี่หนูายพ่อแล้วจ้าไปเขาไปเลยหนูใหญ่กว่าอนะันนั้นเนาะ อยากได้แบบแนวหอยเขื่อนขนาดขนาดเป็นไงเลยเพื่อนซืซอแหวนเลยก็กระเป๋าใหญ่กูเซนูเซนูยังเป็นใหญ่่สิเจ้าไปอยากได้ยังบอกหาอันแนวเกาะให้คอยเนี่ยนี่นะแนวเกาะแบบเจ้าทะเลนี่นะอาฮิโร่ยเล ด้วยนี่ไม่ใช่เหรอน,นี่นั่นสิมาซื้ออันนี้ไป,นไปเกาะดี่เหรอแบบใไปตาแพงอันนี้เอาไปห,อ,หอยนะเนาะหอยยังวันหอยยังไงวะหอยแบบพวกนั้นนี่เนาะมีลายลายอยไรเพี้ย นี่เนี๋ยไปหอยขางเก่งไงนนี่แหละน่าเสอยเมื่อสือเลยบันไดดีอะไรเป็นตะเพงบ่เป็นตะเพงก็ได้เอาแบบนี้ก็ได้นาะบันไดดีเนี่ยอย่าะไรก็ได้ตื่นกลับเป็นตาแพงเลยจะได้หรอไอ ด้านสติดยังไงวะยังอะไรตัวปลาหรือเปล่าอันนี้ก็น่ารักคิมให้มันเข้ากับสีหงแล้วโอียเต่ากาแพงอ่ะเอาตัวนี้แหละน่ารักกลางก็มีแล้วฮะ นั่นะเป็นหอค่ะบนี้อ่ะอืมหอยเนออ๋ออ๋อมันมีหอยอีหอยเอว่ะโบไฮมันตกค่ะเยอันนี้อันนี้ยงอันนี้ิดๆแสดอันนี้เคยแบ้อันนี้แหละ้ากหมูว่ะชิชัยชิกับหยั่แมลยไดติดนี่เออขูู่ยัวแบบหอย

น้องนันได้สองอย่างพี่น้องเอ้ยตั้งใจมาซื้อแต่สองอย่างแกความจริงค่ะตั้งใจมาซื้อแต่อย่างเดียวแต่พอดีได้อันนี้สเอาไปหอยนั่นหอย,อยนี่งแบบหกเสื้อากนยาวอย่างค่ะนะพี่น้องมีเหากาสีไปอ่ะอันนี้เบาะทางไปเวียงไซหอาซีไปอ่ะแคมของนะจ้าได้แล้วพอแล้วพี่น้องเอ้ยแคมของอันนี้เขาเอินอยังนี่นะ วัดย oh, yeah. wow. okay. wow. mm ังวัรักเมืองวัญรักเมืองอ๋ออันนี้มันละวัดรักเมืองของกัีตันนะเทนีก็แบบแบบฝรังหมักมาขนาแบบแบบท่วแบบอารุ่นเก่านั่นนี้ขลังหมักมาไม่มีรถไปเลยเป็นกัอตันเทนี่กับขลาะ ขเขาเอาาดยังไหมาอะกนันนะนนตตร,ตเตรนนนบเอา,าไปได้เลยอาไป่อสอ่อันนี้กะอยงามห้า,าหา้หานคาเฟอันนี้น,น,นะไิเมน,น,กกน,น,นขีรถเนาะขรด็ัาะขดเวย 哦，那个。<的> ม oh, really ีคนมาเปิดเรื่อดรืมมีอีกสุดหนึ่งคุณพอเปิดอนกาเปิดครึ่อ๋อสันนี้เขายังไม่เปิดอีกภาคหนึ่งปะไปอีกภาคหนึ่งอ๋ออันนี้บลอตัวเขาเห็ดใหม่นะนี่นะเขาจอดรถดีใส่ได้ ในพ่นเองเองงานใหม่ไป้ไปพูดก่อนอะไรกระจางเขาหาซื่อแนวกินบัตรกสิเบิร์ตหรือเาโอ้ใค่ะอนนเมนตลาดอันขาเห็ดใหม่ระบาเขาสลองอันใหม่าองานซือ้อนาบมือกันอออันนี้หาขา,ายากแปพ่นเมื่อมันบอก

แรงล้วพี่น้องเอ้ยน้องนัดก,ก e ็ไปดิวัยร e าบพอโคดีโคอยากซื้อขี่เลาะซื้อมีการาไหร่ก็หอดทางาของเงินน้องนัดแล้วแล้วก็เข้าบ้านแล้วจ้าเงินน้องนัดก,ก,กับเพือนเพือนกัน,กนใกล้ๆเนาะพี่น้องก็ไปดิใกล้ สสลบสลบก็คือได้สัมรีกี่หลอมันก็ถ่ายหลอแรงเย็นเหนอไรก็ไม่ได้ เงี้ยแล้วบุไแดงยังซทำบุไแดงยังซทำน้องแล้วแต่อัน้ซชนีแหละเพราะว่าตั้งใจไปซื้อไซจะนีเนาะแค่โข้งกันมันก็มีแต่แบบพวกแบบเก่านะจะเลยโบยากยังหลายก็ชีเวลาไปก่อนเนะจ้าคลิปนี้กับวิวยังหลายค่ะพี่น้องขี่รถเลาะไปเปบิ่งปักเซ่ด้วกัน <laughs> พอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายงั้นฉีเไปติดก่อน